มี Guten Abend นี่ค่ะเมื่อนี้คำว่าป้ายให้ทางแปลว่า เราจะต้องให้ให้ให้เอ่อรถที่อยู่ฝั่ง เขาเรียกว่า <laughs> ฝั่งนู้นอะ เลนนู้นอะ มาก่อนนะเพื่อนเนาะ เราต้องหยุดนะคะเพราะ ถ้าไม่หยุดเราก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุเราก็ผิดนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าป้ายให้ทาง เนาะ บางครั้งก็งงนะ ถนนที่นี่เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนแบบฝั่งเลนเดียวกับประเทศไทยอะค่ะเพื่อน แล้วก็ประเทศไทยอะมันถนนฝั่งเดียวกันกับ กับอังกฤษเนาะเออถ้าเพื่อนๆได้ใบขับขี่จากไทยมาแล้วไปไปขับอยู่ประเทศอังกฤษน่ะมันโอเคอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้า มาขับที่ยุโรปเนาะ มันก็จะเป็นถนนอีกเลนหนึ่งนะคะเพื่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไทยส่วนใหญ่ก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่ามัน กลับกันนะมันกลับกันคนละฝั่งอะ เนาะ ทีนี้แล้วบางครั้งนะคะเพื่อน ความยากลำบากของคนไทยอะ มันจะยากกว่าคนซีเรียคนยูเครนคน อะไรที่อยู่ฝั่งฝั่งนี้อีกนะคะเพราะว่าคนยูเครนคนซีเรียหรือว่าคนอพยพที่มาจากหลายๆประเทศน่ะเขาขับรถ ฝั่งเดียวกับเยอรมันเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นปัญหาให้คนไทยอ่ะ ที่ย้ายมาอยู่ยุโรปอ่ะ จะต้องเรียนขับรถใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะถึงแม้ว่าเราจะมีใบขับขี่จากประเทศไทยใช่ปะแต่ถนนมันคนละเลนอะเราก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่ใช่ปะ ไม่เหมือนกับชาวยุโรปเอ้ยชาวยุโรปไม่ใช่ชาวชาวถึงไม่ใช่ยุโรปเนาะเป็นฝั่งออสเป็นฝั่งเป็นฝั่งตะวัน ตะวันออกเนาะอย่างเช่นโปแลนด์ไปทางยูเครนไปทางเอ่อบางประเทศ ในเอ่อประเทศ เขาเรียกว่าประเทศที่เป็นชาวแขกตุรกีอะไรเงี้ยเขาจะขับ ฝั่งเดียวกับ ในเยอรมันเลยในยุโรปอะเนาะทีนี้มันก็เลยทำให้ คนไทยอะ ที่เรามาจากอีกฟากหนึ่งของทวีปอะ มันมีปัญหาในการเรื่องเรียนขับรถนะคะเพื่อนเนาะเพราะว่าเราต้องมาเรียนใหม่หมดไงนึกออกปะแต่ไอคนที่เขาอยู่ทาง โซนนี้อยู่แล้วอ่ะมันจะง่าย เราสังเกตเห็นนะคะเพื่อนคนยูเครนคนแขกคนอะไรคนตุรกี เขามาเขามาเรียนแป๊บเดียวเขาก็เป็นเลยนะเขาเรียนเอาแค่ใบขับขี่ นะคะเพื่อนเขาไม่ได้เรียนเรื่องถนนเลยนะเพราะว่าถนนน่ะมันก็คล้ายๆกับยุโรปอยู่แล้วอะนึกออกปะ เออ ตอนเราก็สังเกตว่าทำไมคนไทยมันเรียนยากแท้ แล้วพอพอมาคิดไปคิดมา เพราะว่าถนนนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนตุรกี คนโปแลนด์ คนยูเครน คนรัสเซีย คน เออเขาเรียกว่าประเทศเบลารุสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ นะเพื่อน ยูเครนเขาขับรถฝั่งเดียวกับยุโรปเลยค่ะเพื่อนเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเขาจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ มันง่ายมากกว่าพวกเราที่มาจากประเทศไทยนะคะเพื่อนเนาะบอกไว้ประมาณนี้ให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 ้เห็นภาพในเรื่องการเรียนขับรถนะคะเพื่อน โอเคค่ะเพื่อนเนาะวันนี้ก็พามาออกมาเดินเล่นไปคุยไปเนาะแล้วก็เล่าสู่กันฟังไปนะคะเพื่อนเนาะวันนี้นะ วันนี้พากันไปอันครอบพบปะครอบครัวเนาะซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแต่ผู้ผู้สูงวัยเนาะเออเราก็เข้าใจแหละว่าบางคนก็มาไม่ครบบางคนก็มีลูกมีครอบครัวมีอะไรแล้วก็ไม่ได้ไม่มีเวลานะเพื่อนเนาะที่จะมาพบปะสร้างสรรค์กับพวกเราแต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะถ้าแค่รู้จักชื่อนามสกุลเห็นหน้ากันก็พอแล้วเนาะสำหรับญาติญาติหลานหลานของ ครอบครัว Family นะคะเพื่อนโอเคค่ะเพื่อนเนาะทักทายเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้ สวัสดีมีสุขทุกๆคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆจากเมืองบราวชไวทางเหนือของประเทศเยอรมันนะคะเพื่อน สวัสดีมีสุขทุกคนค่ะ